คนดังนั่งเคลียร์สุดสัปดาห์นี้จัดเต็มกับประเด็นร้อนข่าวบันเทิง วันเสาร์นี้เคลียร์ก่อนใคร อาจารย์ยิ่งศักดิ์คว้าตัวป๋าเทพ พร้อมครอบครัว เปิดใจเคลียร์ลาวงการ ปิดประเด็นหนีหนี้ไปอยู่ลาว
ตกลงป๋าเป็นคนมีหนี้เยอะจริงหรือเปล่า
7-8 ล้าน
แล้วลูกจะไปอยู่ไหนลูกถ้าอีพ่อมันขายบ้านไปน่ะ
ผมอายุ 20 กว่าเนี่ยย้ายไป 7-8 เที่ยวแล้วผมก็ไม่ค่อยสะทกสะท้าน
แล้วขายแล้วจะไปนอนอยู่ที่ไหนกันล่ะ
มันก็เรื่องของผมอะคุณมายุ่งอะไรจะไปนอนกับผมด้วยยังไง
ขอหน่อยเธออยากรู้ จะเลิกเล่นตลกแล้วจะหันหลังให้กับอาชีพนี้หรือเปล่า
คือพูดตรงๆเลยอาชีพตลกจริงๆนะหยุดยุติแล้ว พอแล้ว
อาทิตย์นี้ช็อกวงการกับภาพหลุด sex phone โชว์ของลับ ลือหน้าคล้ายดาราเด็กแพทริกหรือน้องหมูหยอง ย้อนดูวินาที comeback เปิดใจประกาศคืนวงการ กลางรายการคนดังนั่งเคลียร์ที่แรก
9 ขวบเหรอคะ อันนั้นเรื่องอะไรคะที่เล่นเนี่ย
คุณพ่อรับจ้างครับที่รับบทชื่อหมูหยอง
กลับมายืดตัวเต็มที่รอตกใจ แล้วนี่ก็ไปดัดฟันมาหน่อยหนึ่ง
ใช่ครับผม
อุ้ยไปดัดมาแล้วหล่ออย่างนี้เหรอเดี๋ยวฉันไปดัดบ้างดีกว่า จะให้พี่เรียกว่าอะไรดีล่ะ
แล้วแต่เลยครับหมูหยองก็น่ารักดี
ไม่เอาอ่ะฉันเรียกทีไรแล้วฉันอยากจะกินอ่ะ นี่หอมกันเลยนะคะ
ต้องแฟนแน่ๆคนนี้ อันนี้อีกคนหนึ่งครับอันนี้
อีกคนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวก่อนคนเก่ายังไม่จบเลย
ติดตามได้ในคนดังนั่งเคลียร์สุดสัปดาห์ทางช่อง 2 starmax แซ่บสะใจคนไทย